สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมส่งมาเล่า เป็นเหตุการณ์ความสยองขวัญครั้งหนึ่ง ที่เกิดขึ้นในชีวิตของผม ตอนที่ผมเพิ่งเรียนจบมา ซึ่งก็ต้องบอกเลยครับ ว่าสิ่งที่ผมได้เห็นเหล่านั้น มันเป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อ แล้วก็เห็นมาด้วยสองตาจริงๆ ว่าสิ่งลี้ลับเป็นอย่างไร เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมขอเริ่มเรื่องเลยละกันนะครับ เรื่องราวของผมต้องขอย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งในตอนนั้น หลังจากที่ผมเรียนจบมา ด้วยความที่บ้านจน อดมื้อกินมื้อมาตั้งแต่เด็ก ทำให้เมื่อได้งานทำ ผมก็เลยทำอย่างบ้าคลั่ง แม้จะได้เงินเดือนไม่มาก แต่ก็พอกินพอใช้ และหลังจากที่ทำไป ผมก็ตั้งใจว่า ผมจะรีบอัพเงินเดือน จะรีบปรับตำแหน่ง แล้วก็จะทำให้ชีวิตก้าวหน้าให้เร็วที่สุดจนหลังจากที่ผมทำงานไป ผมก็ไม่เอาใครเลยครับ คิดว่าทุกอย่างไร้สาระ เพื่อนก็แทบไม่ได้ติดต่อ พ่อกับแม่ก็คุยกันนานๆครั้ง โดยที่ผมแทบจะใช้ชีวิตทุกวินาที ทุ่มเทไปให้กับงาน หายใจเข้าออกเป็นบริษัท และก็นั่นเลยครับ หลังจากที่ผมใช้ชีวิตอยู่แบบนั้น และเมื่อเวลาผ่านไป ครบ2 ปีเพียงไม่กี่วัน ก็ปรากฏว่า ในเช้าวันหนึ่งนั้นผมก็เกิดอาการหน้ามืด รู้สึกเหมือนกับบ้านหมุน แล้วผมก็ขาดสติล้มลง หัวฟาดกับพื้นในทันที ความรู้สึกของผม ถ้าจะให้นึกภาพตาม ผมก็อธิบายง่ายๆเลยครับ คือมันเหมือนกับวันที่แผ่นดินไหว ที่ทุกคนคิดว่าหน้ามืด ก่อนที่ผมจะล้มลงจริงๆ แล้วก็เห็นทุกอย่างเป็นภาพขาวไปหมด และสิ่งเดียวที่ผมจำได้ก็คือเสียงหัวของผมที่ล้มลงฟาดพื้นเสียงดัง ทำให้หลังจากนั้น ตามคำบอกเล่าของคนอื่น เขาก็เล่าให้ฟังว่า ผมถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล พร้อมกับปั๊มหัวใจไปตลอดทาง แล้วก็โชคดีที่ว่าเจ้าหน้าที่ช่วยชีวิตผมกลับมาได้ ผมก็เลยยังไม่เสียชีวิตในวันนั้น จนเมื่อไปถึงโรงพยาบาลผมก็ฟื้นกลับขึ้นมาอีกวัน ซึ่งสาเหตุก็คือว่า ผมพักผ่อนไม่เพียงพอ ใช้ชีวิตจนร่างกายมีปัญหา รวมทั้งความดันขึ้นสูง มีค่าเลือดเป็นกรด หัวใจเต้นผิดจังหวะ แล้วก็อะไรอีกหลายๆอย่าง จนทำให้ผมคิดได้ว่า ผมใช้ชีวิตผิดมาตลอด จนเกือบที่จะแก้ไขไม่ได้อีกแล้ว และหลังจากที่ผมฟื้นขึ้นมา ได้ชีวิตกลับมาในตอนนั้น มันก็มีอยู่สิ่งหนึ่ง ที่ผมหลงลืมไป นอกจากพ่อกับแม่ของผม ก็คือเพื่อนๆของผมอีกกลุ่มหนึ่ง ที่เข้ามาเยี่ยมพร้อมๆกันหลายคน พร้อมกับบอกให้ผมหายไวๆ ทำให้ในวันนั้น ผมก็ถึงกับน้ำตาไหล แล้วก็ตั้งใจว่า ผมจะเริ่มใหม่ จะไม่กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม แล้วก็จะทำตัวดีๆ ดูแลสุขภาพให้ดีมากขึ้น แล้วในวันนั้น ในตอนที่ทุกคนมาเยี่ยม ผมก็ได้เจอกับเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งมันชื่อว่าไอ้บุญ คือก็ต้องบอกว่า ไอ้บุญมันเป็นเพื่อนของผม มาตั้งแต่ตอนชั้นประถม แล้วก็ยาวมาถึงม.ปลาย ก่อนจะห่างกันช่วงมหาวิทยาลัย แต่ก็ยังเจอกันนานๆครั้ง ยังไปกินเหล้าด้วยกันตลอด จนมาถึงตอนที่ว่า ผมมาได้งานทำเมื่อ2 ปีหลัง ผมก็เลยเริ่มตัดขาดกับมันไป มันชวนไปไหนก็ไม่ไป รวมถึงตอนที่มันมีปัญหา ผมก็ตัดสายมัน เพราะไม่อยากสนใจอย่างอื่น นอกจากงานที่ผมทำ ทำให้ในวันนั้น หลังจากที่ได้เจอกัน ผมก็เลยขอโทษ ซึ่งมันก็ไม่คิดมาก หลังจากนั้นก็เลยได้คุยกัน นึกถึงสมัยตอนที่เป็นวัยรุ่น ตอนที่ชอบมีเรื่องชกต่อยตี กินเหล้าก็ถึงไหนถึงกัน ก็เลยพูดคุยสนุกสนานกันไป ทำให้หลังจากนั้น ผมก็เลยบอกกับมันว่า ถ้าผมหายออกไปแล้ว ให้พาผมไปกินเหล้าหน่อย หรือจะพาผมไปเที่ยวผู้หญิง แบบที่เคยไปกันก็ได้ โอ้ย ไอ้เวร ไอ้ชิบหาย ยังไม่หายดีก็จะเอาอีกแล้วนะมึง ข้าไม่เอาแล้ว ข้ารักลูกรักเมีย ข้าไม่เที่ยวแบบนั้นแล้ว วันนั้นผมก็หัวเราะ ซึ่งไอ้บุญมันก็ตลก พูดคุยสนุกสนานเฮฮากันไป จนกระทั่งหมดเวลาเยี่ยม พวกเราก็แยกย้ายกัน และหลังจากวันนั้น หลังจากที่ผมออกจากโรงพยาบาล ผมก็เริ่มทำงานน้อยลง แล้วก็ออกมาเจอเพื่อนบ่อยขึ้น จนทำให้ตัวของผม ก็เริ่มกลับมาสนิทกับเพื่อน มาสนิทกับไอ้บุญเหมือนเดิม แล้วเวลาที่ไปเที่ยวกัน ผมก็จะพาแฟนไปด้วย ส่วนตัวของไอ้บุญ มันก็จะพาลูกกับภรรยา ไปเที่ยวกับพวกเราด้วยเช่นกัน แต่ทว่าก็มีอยู่วันหนึ่ง ซึ่งในวันนั้น เป็นวันที่เราออกไปด้วยกัน2 คน คือไปงานบวชของเพื่อนคนหนึ่ง ที่อยู่ในเขตภาคกลาง แถวแถวช่วงจังหวัดชัยนาท ซึ่งผมก็ขอสารภาพ แล้วก็บอกตามตรงเลยว่า ในคืนวันนั้นผมดื่มมา แต่ก็ดื่มเพียงแค่เล็กน้อย ร่างกายไม่รู้สึกมึนเมา และในคืนนั้นเองครับ ผมก็ได้เจอเรื่องบางอย่าง แบบที่ผมไม่ทันได้คาดคิด คืนในช่วงกลางดึกวันนั้น ช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่ง หลังจากที่นั่งกินอยู่กับเพื่อน กินโต๊ะจีนงานบวชกันเสร็จ ผมก็ขับรถพาไอ้บุญกลับมา ซึ่งด้วยความที่มันไม่ใช่คนขับ ไอ้บุญมันก็เลยดื่มมาเต็มที่ และเมื่อขึ้นมาถึงบนรถ พวกเราก็สนุกสนาน พูดคุยหัวเราะเฮฮากันไป และจนกระทั่งมาถึงจุดหนึ่ง ไอ้บุญมันก็นั่งเงียบ แล้วก็ไม่พูดอะไรกับผม และสิ่งที่เห็นในตอนนั้น ตอนที่ผมขับรถมาถึงจุดหนึ่ง ซึ่งเป็นจุดที่เป็นถนนสี่เลน ถูกแบ่งฝั่งด้วยเกาะกลาง แล้วก็มีไฟทางอยู่แค่บางจุด และสิ่งที่ผมเห็นก็คือว่า ในจังหวะนั้น ผมได้เห็นรถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง ได้ขับตามมาด้วยความเร็ว และเมื่อผมเห็นแบบนั้น ผมก็เลยถอนคันเร่ง แล้วก็ปล่อยให้เขาแซงไป แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ คือหลังจากที่รถมอเตอร์ไซคันนั้นแซงขึ้นไปแทบจะยังไม่ทันพ้นดี ผมก็ได้เห็นว่า รถมอเตอร์ไซค์เกิดอาการเสียหลัก จนล้มกลิ้งอยู่กลางถนน คือเป็นการล้มที่แรงมาก ศีรษะน่าจะกระแทกพื้นเข้าอย่างจัง ก่อนจะกลิ้งไปตามพื้นถนน โดยที่รถมอเตอร์ไซค์ถลายตกลงไปที่เลนขวา ส่วนตัวของคนขับได้นอนตัวพับ แล้วก็แน่นิ่งอยู่กลางถนน ในจังหวะนั้น หลังจากที่เขาล้ม ผมก็พยายามเหยียบเบรกทันที แล้วก็ประคองรถไม่ให้ชนเขา แล้วก็เปิดไฟฉุกเฉิน จอดบังตัวของเขาเอาไว้ เพื่อไม่ให้ถูกรถชนซ้ำ และหลังจากนั้น ผมก็เลยรีบเดินลงมา เพื่อจะพยายามเข้าไปช่วย แต่คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่ผมเดินไปถึง เมื่อเห็นตัวของเขาชัดๆ ผมก็ถึงกับขนลุก เมื่อได้เห็นว่า คนที่รถล้มคนนั้น มันก็คือไอ้บุญอ้าว เฮ้ย ไอ้บุญ เชี่ยอะไรวะเนี่ยทำให้ในตอนนั้น หลังจากที่เห็นภาพของไอ้บุญ นอนตัวพับ มีเลือดออกปากออกจมูก น่าจะเสียชีวิตอยู่กลางถนน ผมก็เลยรีบวิ่งกลับมา แล้วก็ขึ้นรถทันที แต่หลังจากที่ขึ้นมาได้ ผมก็ได้เห็นว่า ไอ้บุญมันยังนั่งหลับ แล้วก็ยังอยู่ในรถของผม ถึงตอนนั้น แม้ผมจะกลัว แต่เมื่อตั้งสติได้ ผมก็รู้สึกโล่งใจมาก แล้วคิดว่าไม่น่าจะใช่แล้ว ผมก็เลยขับรถอ้อม แล้วก็ขับหนีออกมาเลย จนมาถึงเช้าอีกวัน ซึ่งวันนั้นเป็นวันหยุด ผมก็เลยขับรถไปที่บ้านของไอ้บุญ ไปถึงก็นั่งพูดคุยกัน แล้วก็เล่าเรื่องเมื่อคืนให้มันฟัง ซึ่งไอ้บุญมันก็ขำ หัวเราะแบบเป็นจริงเป็นจัง หาว่าผมเมาแล้วหลอน แล้วตัวของมันก็นั่งหลับอยู่บนรถ จะลงไปเกิดอุบัติเหตุ ไปตายอยู่บนถนนได้อย่างไร เฮ้ย แต่มึงอย่าเอาไปเล่าให้ใครฟังนะเว้ย เพราะถ้าตำรวจรู้ มึงติดคุกแน่ เพราะเป็นเหตุซึ่งหน้า แล้วไม่ยอมช่วยเขา ผมก็นั่งคุยกับไอ้บุญไป ซึ่งไอ้บุญมันก็ยังพูดติดตลก ว่าอย่าไปเล่าให้ใครฟัง เพราะอาจจะต้องติดคุก เพราะไม่ยอมช่วยเขา แต่เอาเข้าจริงๆครับ เรื่องนั้นผมก็พอรู้อยู่ แต่ผมก็บอกเลยว่า ผมไม่ได้กลัวเรื่องคุกเลย แต่กลัวสิ่งที่เห็นมากกว่า จนวันนั้นก็ผ่านไป ที่ผมเกือบจะลืมเรื่องนั้นไปแล้ว แล้วมันก็มีอยู่วันหนึ่ง ซึ่งในค่ำวันนั้น หลังจากที่ผมทำธุระ ในระหว่างทางกลับบ้าน ผมก็จอดแวะซื้อของข้างทาง ซึ่งเป็นร้านขายของชำเล็กๆ และเมื่อซื้อของเสร็จ ผมก็เดินกลับออกมา แล้วก็กำลังจะเดินขึ้นรถ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ ในจังหวะนั้น ในช่วงที่ฟ้ากำลังมืดสลัว ตอนที่ผมเดินออกมา ผมก็ได้ยินเสียงเหมือนกับว่า มีมอเตอร์ไซคันหนึ่งกำลังขับมา และเมื่อมาถึงข้างรถของผม ก็ปรากฏว่า รถมอเตอร์ไซคันนั้น ได้เบรกเอียดทันที ก่อนที่จะเสียหลัก แล้วก็แฉลบล้มลงกับพื้น ภาพที่ผมเห็นในตอนนั้น รถเขาล้มแรงมากครับ แล้วก็กลิ้งไปอีกไม่รู้กี่ตลบ จนคนที่อยู่ในร้านวิ่งไปดู ซึ่งตัวของผมเองก็วิ่งไปดูด้วยเช่นกัน และสิ่งที่ผมเห็น ผมก็แทบล้มทั้งยืน เมื่อได้เห็นว่า ผมเห็นไอ้บุญนอนอยู่กลางถนน มีเลือดออกปากออกจมูก ทั้งเสื้อทั้งกางเกงก็มีแต่เลือด แล้วมันก็นอนแน่นิ่ง คือน่าจะเสียชีวิตไปแล้ว ผมตกใจมาก ไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วมันรถล้มได้อย่างไร แล้วทำไมถึงมาล้มตรงนี้ ทั้งที่ไม่ใช่ทางไปบ้านของมัน แต่ในจังหวะนั้น ในขณะที่กำลังตกใจ ผมก็เกิดเอะใจขึ้นมา ก็เลยหยิบโทรศัพท์ แล้วก็รีบโทรไปหาแฟนของมัน และสิ่งที่เกิดขึ้นครับ หลังจากที่ผมโทรไปหาแฟนของมัน แล้วก็ถามหาไอ้บุญ ซึ่งแฟนของมันก็บอกว่า ไอ้บุญอยู่ในห้องกับลูกค้า มันนัดลูกค้าเข้ามาคุย แล้วก็กำลังนั่งคุยกันอยู่ ทำให้ในตอนนั้น ผมก็เลยบอกกับแฟนของมันไปว่า ผมขอรบกวนหน่อยได้หรือไม่ ผมอยากจะขอคุยกับไอ้บุญ ขอเพียงแค่นาทีเดียว เพราะผมมีเรื่องสำคัญ ที่จะต้องคุยกับมัน ทำให้ในตอนนั้น แฟนของไอ้บุญมันก็งง แต่เธอก็บอกว่า เดี๋ยวเธอจะลองเข้าไปตามให้ และหลังจากนั้น ไอ้บุญมันก็เดินออกมาคุย แล้วผมก็พบว่า เสียงที่ผมได้ยินนั้น มันก็คือเสียงของไอ้บุญจริงๆฮัลโหล มีอะไรวะเพื่อน วันนี้ข้าไม่ว่างวะ ติดคุยกับลูกค้า ถ้าจะกินเหล้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ข้าเลี้ยงเอง และหลังจากที่ไอ้บุญมันเดินมา แล้วคุยโทรศัพท์กับผม มันก็พูดอะไรกับผมหลายอย่าง รวมทั้งบอกว่ามันไม่ว่าง แต่ถึงตอนนั้น ผมก็ไม่ฟังแล้วครับ แล้วก็ถามมันกลับไปว่า มันชื่อจริงว่าอะไร แล้วนามสกุลว่าอะไร เฮ้ย อะไรของมึงวะเนี่ย มึงเป็นบ้าหรือเปล่า อยู่ๆมาถามชื่อกู ชื่อพ่อกูมึงยังรู้เลย เออนะ มึงบอกมาเถอะ มึงชื่อจริงนามสกุลจริงว่าอะไร แล้ววันนี้กูจะไม่กวนมึงแล้ว ผมก็ตะคอกถามมัน แล้วก็คะยั้นคะยอให้มันพูดมา จนสุดท้ายมันก็ยอมพูด ซึ่งสิ่งที่ผมต้องการ แล้วอยากยืนยันก็คือว่า นั่นคือตัวของมันจริงๆ คือมันยังไม่ได้เสียชีวิต แล้วก็ยังอยู่ที่บ้าน ไม่ได้รถล้ม แล้วก็เสียชีวิตแบบที่ผมเห็น จนเมื่อยืนยันทุกอย่าง ชัดเจนแล้วว่าไอ้บุญยังไม่ตาย ผมก็เลยวางโทรศัพท์ไป แล้วก็เดินกลับไปตรงที่เกิดเหตุ และสิ่งที่ผมเห็นครับ ในตอนนั้น ผมกลับได้เห็นว่าคนที่ตาย เขาเป็นใครก็ไม่รู้ คือเขาไม่ใช่ไอ้บุญ หน้าตาก็ไม่เหมือน รูปร่างก็ไม่เหมือนกัน และด้วยความที่ตอนนั้น ชาวบ้านเริ่มออกมาดูกันเยอะ เริ่มเอาไฟออกมาส่อง มาคอยโบกรถที่ผ่านไปมา ผมก็เลยขึ้นรถ แล้วก็ขับออกมาเลย จากเหตุการณ์เหล่านั้น มันทำให้ผมคาใจมาก เพราะเป็นจำนวนถึง2 ครั้งแล้ว ที่ผมเห็นว่าเป็นไอ้บุญ ทำให้หลังจากนั้น ผมก็เลยไปปรึกษาลุงกับป้า ซึ่งลุงกับป้าก็บอกว่า นั่นอาจจะเป็นลางบอกเหตุ ก่อนที่เหตุจะเกิดขึ้นจริงๆ แล้วตามความเชื่อ เขาก็อยากให้ผมพาเพื่อน ไปสะเดาะเคราะห์ที่วัด จนอีกไม่กี่วันหลังจากนั้น ผมก็เข้าไปหาไอ้บุญ แล้วก็เล่าให้ไอ้บุญฟัง และเพียงเท่านั้นแหละครับ หลังจากที่ผมเล่าจบ ไอ้บุญมันก็หัวเราะทันที คือไอ้บุญมันไม่เชื่อ มันไม่สนใจสิ่งเหล่านี้ ทำให้ในตอนนั้น ด้วยความไม่สบายใจ ผมก็เลยรบเร้า บอกว่าเดี๋ยวผมจะพาไปเอง แล้วในช่วงขากลับ ผมจะเลี้ยงข้าวมันอีกมื้อหนึ่ง จนในที่สุด หลังจากที่ผมรบเร้ามัน แม้ไอ้บุญมันจะไม่อยากไป แต่แฟนของมัน เธอก็เห็นด้วยกับผม หลังจากวันนั้นก็เลยไปกัน โดยที่ไปกันที่วัดหนึ่ง ไปถึงก็ไปนอนในโลงศพ ก่อนที่พระจะเอาผ้าขาวปิดหน้า แล้วก็สวดให้กับพวกเรา ในวันนั้น พวกเราก็ทำกันหมดเลย คือมีผม มีไอ้บุญ แล้วก็มีแฟนของพวกเราทั้งสองคน โดยที่ลูกของไอ้บุญไม่ได้ตามมาด้วย แล้วพิธีวันนั้นก็จบไป ซึ่งผมเองก็สบายใจมากขึ้น แม้จะไม่รู้ว่าทำไปทำไม แต่ก็ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย และหลังจากนั้น เมื่อเวลาผ่านไปอีกประมาณเกือบเดือน มันก็มีอยู่วันหนึ่ง ที่ได้เกิดเรื่องแปลกๆขึ้นอีกครั้ง ซึ่งในคืนวันหนึ่งนั้น ในขณะที่ผมนอนอยู่กลางดึก ผมก็ได้ยินเสียงเหมือนกับว่า มีคนเดินเข้ามาเคาะประตูบ้าน ซึ่งผมก็งงมากว่ามีคนมาเคาะได้อย่างไร เพราะผมล็อกประตูรั้ว แล้วถ้ามีคนมาเคาะ คนคนนั้นเขาก็จะต้องปีนเข้ามา และหลังจากที่ผมลงมาถึง พร้อมกับมีดพับเล่มหนึ่ง และเมื่อแง้มม่านดู ผมก็กลับได้เห็นว่า คนที่มาเคาะประตูบ้านของผม มันก็คือไอ้บุญ ผมงงเลยครับ ว่ามันมาทำอะไร แต่เมื่อเห็นแบบนั้น ผมก็รีบเปิดประตูให้มัน แล้วก็บอกให้มันเข้ามา จนเมื่อมันเข้ามาถึง ผมก็ได้เห็นว่า ในมือของมันมีสายไฟอยู่ เหมือนกับตัดออกมาจากปลั๊กพ่วง และด้วยความงง ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร ผมก็เลยบอกให้มันนั่ง รอผมอยู่ที่โซฟา แล้วเดี๋ยวผมจะไปเอาน้ำมาให้มันกิน แต่คุณผู้ฟังครับ ในตอนนั้นเอง ตอนที่ผมเดินไปหลังบ้าน เพื่อจะเอาน้ำเอาขนมออกมา ก็ปรากฏว่า ผมได้ยินเสียงดังอึกอัก เหมือนกับคนหายใจไม่ออก ผมก็เลยเดินออกมาจากห้องครัว และสิ่งที่ผมเห็น ผมไม่อยากเชื่อเลยว่า ผมจะได้เห็นว่าไอ้บุญ มันปีนโต๊ะกลางหน้าโซฟา แล้วก็ขึ้นไปผูกคอตาย ห้อยลงมาจากโคมไฟด้านบน ก่อนที่มันจะตาเหลือก พยายามส่งเสียงเอาชีวิตรอด แล้วตัวของมันก็แกว่ง จนเงาตกกระทบ สาดไปทั่วทั้งบ้าน ในวินาทีนั้น ผมทำอะไรไม่ถูก ได้แต่รีบวิ่งเข้าไปอุ้มมัน พร้อมกับตะโกนเรียกแฟนออกมา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ หลังจากที่แฟนลงมาถึง แฟนก็ตะโกนเสียงดังเลยว่า ผมทำอะไร ทำไมถึงทำแบบนั้น และทันทีที่ผมได้สติ ผมก็พบว่า ข้างหน้าของผมไม่มีไอ้บุญ ไม่มีสายไฟ ไม่มีคนเข้ามาในบ้าน มีแต่ผมเพียงแค่คนเดียว กับประตูบ้านที่ถูกเปิดไว้ คืนวันนั้นผมงงมากว่าเกิดอะไรขึ้น ผมเปิดประตูให้ใคร แล้วยุงก็เต็มบ้านไปหมด จนอีกวันหลังจากนั้น ผมก็เลยไปเล่าให้ไอ้บุญฟัง ซึ่งไอ้บุญมันก็หัวเราะ มันบอกว่าเอาอีกแล้ว สงสัยผมจะดูหนังมาก ก็เลยเห็นภาพเป็นตุเป็นตะ แล้วถ้าเป็นไปได้ มันก็อยากให้ผมลองไปหาหมอดูสักครั้งหนึ่ง และหลังจากนั้น เมื่อเวลาผ่านไปอีกไม่นาน มันก็เอาอีกแล้วครับ คือในวันนั้น มีคนเข้ามาเคาะประตูบ้านแบบเดิม ผมลงมาก็เห็นเป็นไอ้บุญ แต่ทว่าในคราวนี้ ผมไม่เปิดประตูให้มัน พร้อมกับตะโกนไล่มันไป แล้วสิ่งที่เห็นก็คือว่า ในจังหวะนั้น ตอนที่มันยืนมองผมอยู่หน้าบ้าน มันก็ขยับตัวมาที่หน้าต่าง แล้วก็เอาขวดสีขาวๆที่อยู่ในมือ มาเปิดแล้วก็กระดกกิน และเพียงเท่านั้นเลยครับ หลังจากนั้นอีกเพียงไม่กี่นาที ผมก็ได้เห็นว่าไอ้บุญ มันช็อกน้ำลายฟูมปาก ลงไปนอนดิ้นอยู่กับพื้น เอามือจับไปที่หน้าอก ก่อนที่มือเท้าจะหงิกเกร็ง ผมถึงได้รู้ว่า ไอ้บุญมันกำลังกินยาตาย แล้วกำลังจะเสียชีวิตแล้วจริงๆ ในจังหวะนั้น ผมเลยตะโกนเรียกแฟนอีกครั้ง แต่แล้วก็ปรากฏว่า ในจังหวะที่ผมเผลอหลับตา ร่างของไอ้บุญก็หายไป คือหายไปแบบเฉยๆ เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น จากสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านั้น มันทั้งทำให้ผมงง ทั้งรู้สึกเครียดมาก ว่าเป็นเพราะอะไร ทำไมผมถึงเห็นไอ้บุญตาย แล้วก็เห็นมาทั้งหมด4 ครั้ง จนอีกวันหลังจากนั้น ผมก็เลยทำแบบเดิม คือเข้าไปเล่าให้เพื่อนฟัง แล้วก็บังคับให้ไปทำบุญ จนสุดท้ายในวันนั้น มันก็ยอมยกเลิกนัดลูกค้า แล้วผมก็พาไปนอนลงศพ ไปสะเดาะเคราะห์ด้วยกันเหมือนเดิม จนเวลาก็ผ่านไปอีกประมาณ1 เดือน มันก็เกิดเหตุขึ้นอีกแล้วครับ คือในวันนั้น ผมเข้าไปทำงานที่ไซต์งาน แล้วก็ได้เกิดเหตุที่ว่า มีคนงานเกิดถูกไฟช็อต แล้วก็เสียชีวิตอยู่ข้างเสา แต่ตอนที่ผมไปถึง ผมก็กลับได้เห็นว่า ผมเห็นหน้าของคนงานคนนั้น มันกลับเป็นหน้าของไอ้บุญ แต่ผมก็ไม่สนใจแล้ว แล้วในเหตุการณ์นั้น ก็มีคนเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นจริงๆ แล้วก็ไม่ใช่ไอ้บุญจริงๆ แต่เป็นแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้าน ที่แอบเดินออกไปจ้ำไฟ แล้วก็ทำผิดพลาด จนเสียชีวิตในเหตุการณ์นั้น และเมื่อมาถึงจุดนั้น มันก็มาถึงจุดที่ว่า ผมไม่บอกใครแล้วครับ ว่าผมได้เห็นอะไร เอาแต่เก็บไว้ในใจ แล้วก็ยอมรับความจริงว่า ผมจะต้องไปหาหมอ จะต้องไปพบจิตแพทย์ แต่ในตอนนั้น ไม่ว่าผมจะโทรไปโรงพยาบาลไหน ทุกโรงพยาบาลก็คิวยาหมด ผมก็เลยได้แต่จองล่วงหน้า แล้วก็หวังว่า อาการของผมจะไม่กำเริบ จนกว่าที่จะถึงวันนัด หลังจากนั้น วันเวลาก็ผ่านไป จนมันก็มีอยู่วันหนึ่ง ซึ่งในวันนั้น มันเป็นช่วงกลางวันแสกๆแล้วก็ปรากฏว่า มีโทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามา และเมื่อผมรับ ผมก็พบว่า มันเป็นสายจากแฟนของไอ้บุญ และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ แฟนของไอ้บุญร้องไห้ พยายามพูดด้วยเสียงสะอึกสะอื้น โดยที่เธอบอกว่า ไอ้บุญถูกยิง ตอนที่ออกไปคุยงานกับลูกค้า แล้วเกิดมีปัญหากัน แล้วในตอนนี้ ไอ้บุญเสียชีวิตแล้ว และกำลังนำศพ ไปอาบน้ำที่โรงพยาบาล เมื่อได้ยินแบบนั้น ผมเข่าอ่อนเลยครับ พยายามถามย้ำ ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ซึ่งเธอก็บอกว่าจริง ผมก็เลยรีบไปที่โรงพยาบาล และเมื่อไปถึง ศพก็ถูกคลุมผ้าแล้ว แล้วก็นอนอยู่ในห้องดับจิต จนเมื่อผมเดินเข้าไป เจ้าหน้าที่เขาก็เปิดให้ผมดู แล้วผมก็ได้เห็นว่า ไอ้บุญมีรอยถูกยิงที่หน้าอก เป็นจำนวนทั้งหมด1 นัด แล้วก็ที่หน้าท้องอีก2 นัด แล้วก็มีที่แขนซ้ายอีก1 นัด รวมเป็นทั้งหมด4 นัด แล้วก็เป็นความจริงที่ว่า ไอ้บุญ มันได้เสียชีวิตจริงๆแล้ว ผมรู้สึกเศร้ามาก แล้วในวันนั้น แฟนของไอ้บุญก็มาถามว่า หลังจากที่ไปนอนโรงศพ ไปสะเดาะเคราะห์กันครั้งที่2ผมได้เห็นอะไรอีกหรือไม่ ผมก็เลยบอกว่า ผมเห็นมันถูกไฟช็อต เสียชีวิตอยู่ที่หน้าไซต์งาน ซึ่งเธอก็ร้องไห้ แล้วก็เสียใจมากๆที่ผมไม่ได้บอกเพื่อน แล้วก็ไม่ได้ไปสะเดาะเคราะห์อีกครั้ง ซึ่งตัวของผมเอง ผมก็เสียใจมากเช่นกัน แล้วก็ไม่คิดจริงๆว่า เพื่อนของผมจะตายจริงๆ เพราะมันเกิดขึ้นหลายครั้ง รวมทั้งคิดว่าตัวเองอาจจะเป็นบ้า จนกระทั่งหลังจบงานศพของเพื่อน ผมก็เลยตัดสินใจบวชทันที จนถึงตอนที่ผมบวช ผมก็เลยได้ไปนั่งคุยกับพระอุปัชฌาย์ แล้วก็เล่าเรื่องต่างๆให้ท่านฟัง ซึ่งท่านก็บอกว่า ในท้ายที่สุดแล้ว ถ้าคนถึงเวลาจะไป ยังไงเขาก็ต้องไป ต่อให้ไปนั่งทำบุญ ไปนอนสะเดาะเคราะห์ ไปทำแบบนั้นตลอดชีวิต มันก็ช่วยอะไรไม่ได้ พวกเราแก้อะไรไม่ได้หรอก ทำได้ก็แค่ยื้อเวลา สุดท้ายเขาก็ไปอยู่ดี ไม่ว่าด้วยสาเหตุใดก็สาเหตุหนึ่ง และถึงอย่างนั้น ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี ว่าแล้วทำไม ผมถึงต้องเห็นสิ่งเหล่านั้น ทำไมผมต้องเห็นเหตุการณ์ต่างๆที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง ทำไมต้องเห็นเป็นหน้าของไอ้บุญ ทั้งที่เป็นเหตุของคนอื่น รวมทั้งในบางครั้ง ก็มีคนเสียชีวิตจริงๆบางครั้งก็ไม่มี จนเมื่อผมถามแบบนั้น พระท่านก็เลยถามกลับว่า เมื่อในอดีต ผมกับเพื่อน เคยมีอะไรผูกกันหรือไม่ เคยสัญญาอะไรกันไว้หรือเปล่า และคุณผู้ฟังครับ เมื่อมาถึงจุดนั้น ผมก็นึกขึ้นมาได้ว่า ตั้งแต่ตอนที่ผมยังเด็ก น่าจะประมาณสักช่วงม.3 พวกเราเคยสัญญากันเอาไว้ว่า ถ้าใครตาย หรือถ้าใครไปก่อน เพื่อนอีกคนก็จะตามไปด้วย เพราะเราคือเพื่อนกินเพื่อนตาย ไปไหนก็ไปกัน สัญญาจะไม่มีวันยกเลิก และคนนั่นแหละครับ พระท่านก็เลยบอกว่า สิ่งที่เรากระทำนั้น มันอาจจะทำให้ดวงผูกกัน รวมทั้งตัวของผมเอง ก็เคยเฉียดตายมาก่อน อาจจะข้ามไปโลกนู้นมาบ้างแล้ว ก่อนจะถูกปั๊มหัวใจขึ้นมา และจากเหตุการณ์นั้น รวมกับสิ่งที่สัญญาในอดีต เลยอาจจะทำให้จิตผมอ่อน ผมก็เลยได้เห็นลาง ได้เห็นสัญญาณต่างๆก่อนที่เพื่อนจะจากไป แล้วตั้งแต่นั้นมา หลังจากที่เพื่อนของผมเสีย แม้จะผ่านมาแล้วมากกว่า2 ปี แต่ผมไม่เคยสบายใจเลย แล้วก็ไม่รู้ว่า จะมีวันไหนสักวันหรือไม่ ที่ผมจะต้องตามไปด้วย ซึ่งเอาเข้าจริงๆแม้ผมจะรักเพื่อนมาก แต่ผมก็พูดจริงๆว่า ผมอยากขอให้เพื่อนยกเลิกสัญญา เพราะผมยังไม่อยากตามไป คือพูดจากใจเลยว่า ผมยังไม่อยากตาย เพราะลูกของผมยังเล็ก แล้วก็เพิ่งคลอดออกมา หลังจากที่ไอ้บุญ เพิ่งเสียไปเพียงไม่กี่เดือน